โดยรวมทั้งหมดตั้งแต่เริ่มต้นมาจนจบเลกแรกเป็นยังไงบ้างครับทีม
ก็ถือต้องชมเชยเด็กๆนะครับต้องขอบใจเด็กๆนะครับที่ทำงานกันมานะครับจบเลกแรกแล้วผลงานออกมาค่อนข้างที่จะ happy นะครับนะก็ทำตามเป้าหมายของทีมเรานะครับอยู่1ใน5นะครับดังนั้นก็ต้องขอบคุณนะครับขอบใจเด็กๆทุกคนที่ฝึกซ้อมทำงานหนักแล้วก็ผลออกมาตามเป้าหมายนะครับก็ถือว่าเด็กๆนะครับนะทำได้ดีก็ถือว่าวันนี้ต้องชมเด็กเด็กเราสู้นะครับนะถ้าเราไม่สู้เนี่ยวันนี้เราไม่ชนะนะครับวันนี้ต้อง ชมเชยเด็กนะครับที่เป็นเลือดนักสู้นะครับอยากต้องการชนะนะครับแล้วก็ ทุกคนทุ่มเทนะครับในกับการเล่นนะครับถึงสถานการณ์เราโดนนำแล้วก็ตีเสมอแล้วโดนนำอีกตีเสมอแล้วก็กลับมาชนะได้ก็ถือว่า นี่คือหัวจิตหัวใจนะครับอัสสัมชัญยูไนเต็ดนะครับเด็กๆชุดนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีอีกเกมหนึ่งนะครับ
โดยส่วนตัวผมเห็นเซอร์ยิ้มแบบมีความสุขที่สุดเลยนะ
ก็คือทุกคน เล่นฟุตบอล ไม่กดดันตัวเองนะครับเล่นฟุตบอล มีความสุขในการเล่นนะครับแล้วก็มันก็จะออกมาด้วย จินตนาการในการเล่นของฟุตบอลไม่เหมือนว่าเฮ้ยกล้ากลัวๆนะครับหลายคนเลยเห็นเล่นแล้วเนี่ยลงไปเล่นแล้วเนี่ยมีความสุขในการเล่นนะครับเราก็อยู่นอกสนามเราเห็น เด็กนะครับ กล้าเล่นแล้วก็กล้าที่จะพัฒนาตัวเองก็ถือว่าโอเคครับ happy ครับ
ฝากถึงลูกทีมนิดนึงครับ
ก็อยากจะ ให้ทุกคนนะครับนะ พัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกนะครับอีกระดับหนึ่งตอนนี้โอเคหลายคนนะครับฟอร์มการเล่นนะครับพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับแต่ผมอยากจะเห็น เด็กๆนะชุดนี้นะครับนะก้าวไปอีกก้าวหนึ่งนะครับนะโดยเฉพาะเลข2เนี่ยนะครับนะผมก็มีหลายๆทีมนะสนใจอยู่นะครับแต่ก็อยากจะให้ เด็กๆนะครับทุกคนนะครับนะ เค้นฟอร์มการเล่นของตัวเองพัฒนาตัวเองขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับเพื่อต่อยอดนะครับในเลข2หรือนะครับถ้ามีโอกาสนะทีมใหญ่ๆมาสนใจเราก็นะเราก็จะให้โอกาสเขาได้ไป
ฝากถึงกองเชียร์แล้วก็คนที่เชียร์
ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณกองเชียร์นะครับอัสสัมชัญยูไนเต็ดนะครับที่ติดตามเชียร์นะครับเด็กๆชุดนี้นะครับแล้วก็ เรานะครับนะจะทำตามเป้าหมายนะครับ ในเลขแรกเนี่ยนะครับเราทำตามเป้าหมายของเราได้แล้วนะครับ1ใน5นะครับเลข2นะเรากลับมาเราก็นะจะพยายามที่จะทำตามเป้าหมายของทีมให้ได้นะ1ใน5นะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากติดตามนะครับติดตามชมติดตามเชียร์นะครับ เข้ามาดูกันเยอะๆนะครับโดยเฉพาะในบ้านครับผม
ขอบคุณครับเซอร์